สวัสดีครับ ช่วงบรรยากาศตอน7 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อนะครับ มาเติมน้ำใส่บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็กำลังดูนะครับว่ามีน้องๆขึ้นมาไข่หรือเปล่า บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย เราก็ต้องเติมน้ำใส่บ่อทุกๆตอนเช้านะครับ มารีวิวบ่อข้างในกันนะครับ บ่อนี้ก็โล่งแล้วกำลังที่จะไปทำชุดนะครับ นี่ตอนนี้ ผักกำลังเขียวๆสวยๆเลยครับ มีผักตบกับจกลาบเขียวๆสวยๆ อาหารแน่นๆเลยนะครับ เลยครับบรรยากาศภายในบ่อ ก็จะประมาณนี้ครับ